สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel ด้วยค่ะพี่น้อง <coughs> มาพี่น้อง เปิดภาพมากกับเห็นแม่พรรณนางแท้เลยอีกแล้วจ้าเห็นชัดเจนบ่พี่น้องแม่พรรณใส่กล่องแม่พรรณชอบกล่องหน่อยเด้อพี่น้องแม่พรรณสิว่ากินอัน อบกระดูกหมูเด้อพี่น้อง อบกระดูกหมูจ้า อบกระดูกหมูกับส้มตำเมนูนี้บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องมามาพี่น้องอาหารบ้านเราส้มตำแม่พรรณเป็นตาแซ่บแต่แซ่บพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาจ้า
ว้า ว แซ่บๆพี่น้อง
มาพี่น้องอันนี้พัดเส้นบ่ให้พัดเส้นบ่เป็นหยังหรอกจ้าพี่น้องพัดเส้นอันนี้พัดเส้น
Let's eat together.
ผักมาเป็นผักมาเป็นสวนคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
Hi everybody, welcome to A P M channel. Today we have barbecue pork, this one, and we have papaya salad right here.
อือหือ
Thank you for like, for share and subscribe guys. Let's eat together.
มาพี่น้อง <laughs> เขาห่อนๆได้พี่น้องเขาเหนียวห่อนๆอยู่
ไม่เห็นอุ้ยแล้วมั้ง
มาพี่น้องมามากินข้าวน้ำแม่พรรณกับน้องอุ้ยด้วยจ้า อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ
ดูครึ่งหน้าไปก่อนนะพี่น้องนะ น่าเปลี่ยนอุปกรณ์จักหน่อย
อุ้ยคำใหญ่ๆพี่น้อง แบบ
อืม อร่อยนะเนี่ย อืม
ผัดเส้นแม่พรรณได้พี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่า แม่พรรณผัดเส้นแต่เมื่อคืนกินผู้เดียวบ่หมด เอามากินได้อีก เป็นไงลูก
สุดยอด
อืม
อืม ซอสแบบเต็มที่มาก
แม่บ่ได้ปีนทาง แต่มันสุกแล้ว
อืม ถูกแล้ว
อืม
อืม อืม พอดีเลย
ตำหุ่งเป็นไง แซ่บป่ะ
ใช่
ไม่ได้กินโดนนะพี่น้อง พี่น้องบ่เห็นแม่พรรณกินตำหุ่งโดนแล้วแซ่บ อืม อบกระดูกหมูได้พี่น้อง อบกระดูกหมู อบอบซี่โครงกระดูกหมูจ้า เรื่องลูกผัก
อืม
หิวกินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องอันหิวข้าวกินข้าวแซ่บ
ผัดเส้นแม่แซ่บเนาะ
อืม อ้าวลูก ชิมดู
แม่ชอบกิน
ชิมดูอร่อย
เฮ้ย
กินข้าวยังไงตำบักหุ่งสิหมดแซ่บ
หน้าร้อนเริ่มมาแล้วพี่น้อง แต่ดีนะบ้านเรามันแปลกอะเย็น ทุกครั้งเลยเวลาอุ้ยกลับเข้ามาบ้าน
มันเริ่มรุ่มลมเย็น
ตอนอุ้ยเดินริเวอร์เมลร้อน เข้ามาในบ้านเย็น พื้นก็เย็น บ้านอเมริกาเขาสร้างดีไม่ว่านะ
บ้านเย็นมันบอก
อือฮึ ก็ทำกลับมาหน้าหนาวเราอะ หน้าหนาวเราบ้านเราแบบเย็นฟูเร็วมาก เร็วกว่าเดิม
บ้านเพื่อนเท่ามันต่างปรุง
เพื่อนอุ้ยไอ้เบี้ย มันจะไปเปลี่ยนพื้นเป็นมันสร้างบ้านซื้อบ้านใหม่ใช่ไหม มันเลือกเอาพื้นเป็นพื้นไม้ เอาแล้วบ้านเย็น บ้านสวยมากพื้น
แม่เห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ไสไม่รู้อยู่อันอยู่ไสบุแม่จำบ่ได้อยู่อันอยู่ไสน้อ
พื้นเป็นคาเพจเลย
ไอ้ สามห้องนอน สองห้องน้ำแม่ลูกไอ้
อืม
สามแสนเจ็ดสิบงามงาม ที่ข้างหลังกว้างเลย
ว่าเนี่ยได้หรอ
ที่ข้างหลังกว้างกว้าง แล้วอยู่ไสเพิ่นแม่จำบ่ได้ แม่เบิ่งว่ามันจำ
สวย
จำบ่ได้แล้ว
อืม อุ้ยชอบอุ้ยชอบพื้นไม้มากกว่า อุ้ยไม่ชอบแบบคาเพจแบบทั้งบ้านเลยมั้ยอุ้ยไม่อุ้ยไม่ค่อยชอบ
อืม
สกปรก
มันนี่
มันดูอับๆไหม
แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คนเมียงอันนี้เห็นบ่ใส่อั่นใส่รองเท้าเข้าแม่นบ่
อืม ความรู้สึกอุ้ยมันอุ้ยว่ามันดูอับๆแบบฝุ่น
บ่ถอดรองเท้าพร้อมคนเมียง
ฝุ่นอยู่ในบ้านตลอดเวลา
บ่ค่อยถอดรองเท้า
อืม
คนเมียงนี่บ่ค่อยถอดรองเท้าเลยพี่น้อง แม่พันธุ์บ่ค่อย แม่พันธุ์ เป็นคนหันเพื่อนมานี่อยากให้เพื่อนถอดรองเท้าเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮียนเป็นฮับเป็นไม้แหม บางคนถอดใส่กับ ไฮฮิลเนี่ยก็ส้นสูงเขามา
อืม
หันใส่ส้นสูงเขามาบ้าน แม่พันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย เริ่มจีอยู่ได้พี่น้อง
ไม่ชอบอืม
แม่พันธุ์ย่านอันย่านมันถลอกเฮียนย่านถลอกไม้ ญาติ ญาติป้าป้าตอนนี้กิน
เอ๊ะ รู้ดีนะเอเชียส่วนมากเป็นอย่างนั้นอ่ะอุ้ยไปส่งเมลอย่างเงี้ยเขาจะติดป้ายหน้าบ้านเลย
อื
take take your shoes off เขียนเขียนอย่างนี้เลยนะเอเชียส่วนมาก
ม Yeah I don't like that. มันเป็นคน เป็นคนใส่ใจเฮียนไหมพี่น้องก็เลยย่าน ตั้งแต่ไอ้
อุ้ยก็ไม่เข้าใจทำไมเขาต้องใส่รองเท้าอยู่ในบ้าน
ครัวคือกันเด้พี่น้องแม่พันธุ์ ตั้งครัวจั่งซี้ลูกกับก็บ่ค่อยอยากให้ลูกให้ผัวมาเฮ็ดแต่เพราะหยังเพราะว่าเขาเมียนบ่เป็น
อืม บ้านสะอาดตลอดเวลา ไอ้เหมยต้องทำเป็นนะต้องสอนมัน
เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ต้อง ทำความสะอาด เป็นจั่งซั้นพี่น้อง เว้าเรื่องมื้อนี้เว้าเรื่องครัวให้พี่น้องฟังแม่พรรณก็ขอขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาแยงแม่พรรณด้วยดีเสมอมา Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for coming in and your time and your support. Thank you. Please subscribe and like and share for us. Thank you so much. See you next. Bye bye. Bye bye ค่ะ Bye bye นะคะทุกคน Bye bye. Bye bye จ้า
โอ้บ๊ายบายครับ